สวัสดีค่ะเด็กๆ สารทุกชนิดนะคะ จะถูกลำเลียงเข้าและออกจากเซลล์ได้หรือไม่คะ ค่ะ ในการดำรงชีวิตของเซลล์นะคะ เซลล์จำเป็นจะต้องได้รับแก๊สออกซิเจน เพื่อนำมา ใช้นะคะในกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ แล้วก็จะต้องกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ และของเสียออกสู่ภายนอกเซลล์ ซึ่งเซลล์จะมีกลไกต่างๆในการรับและกำจัดสารต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร นะคะ กระบวนการแรกที่จะทำได้ก็คือการแพร่ นะคะ ก็คือกระบวนการการเคลื่อนที่ของอนุภาคสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำ จนกระทั่งความเข้มข้นของสารทั้งสองนั้น ทั้งสองบริเวณสมดุลกัน ตัวอย่างเช่น เมื่อใส่สีผสมอาหารลงในน้ำที่บรรจุในบีกเกอร์ ในระยะแรกสีผสมอาหารก็จะยังไม่กระจายไปทั่วน้ำในบีกเกอร์ แต่เมื่อทิ้งไว้สักระยะ สีผสมอาหารจะกระจัดกระจายไปทั่วน้ำในบีกเกอร์ จนน้ำมีสีเดียวกันทั้งบีกเกอร์ การเปลี่ยนสีของน้ำหลังจากใส่สีผสมอาหารลงไป เกิดจากอนุภาคของสีผสมอาหาร ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารสูง แพร่ออกไปปะปนกับอนุภาคของน้ำ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคของสารต่ำ จนกระทั่งการแพร่อนุภาคของสีผสมอาหารในน้ำสมดุลกันทั่วทั้งบีกเกอร์ การแพร่ทั่วๆไปนะคะ เช่น ลูกเหม็นดับกลิ่นนะคะ ก็สามารถแพร่กระจายนะ เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว แล้วก็แพร่กลิ่นออกไปสู่อากาศได้ แต่ถ้าเป็นการแพร่ที่พบในสิ่งมีชีวิตก็อย่างเช่น การแพร่ของธาตุอาหารในดิน เข้าสู่เซลล์ขนรากนะของพืชนั่นเอง หรือการแพร่ของแก๊สออกซิเจนเข้าสู่เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เพื่อใช้ในกระบวนการหายใจ หรือการแพร่ของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ใบ เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองค่ะ ปัจจัยควบคุมการแพร่ของสารนะคะ สารจะลำเลียง หรือว่าแพร่เข้าสู่เซลล์ได้มากน้อยหรือว่าเร็วช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ควบคุมดังต่อไปนี้ค่ะ อันที่ 1 ความเข้มข้นของสาร สารที่มีความเข้มข้นมากจะแพร่ได้เร็วกว่าสารที่มีความเข้มข้นน้อย 2 ค่ะ อุณหภูมิ การเพิ่มอุณหภูมิเป็นการเพิ่มพลังงานจลน์ให้กับอนุภาคสารที่จะแพร่ จึงทำให้การแพร่เกิดขึ้นได้เร็ว 3. ขนาดอนุภาคของสาร สารที่มีอนุภาคขนาดเล็ก จะแพร่ได้เร็วกว่าสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ 4. ค่ะ ความสามารถในการละลายของสารก็เกี่ยวนะคะ สารที่สามารถละลายได้ดีจะมีอัตราการแพร่สูง สำหรับ คลิปเกี่ยวกับเรื่องการแพร่วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปต่อไปจ้า
Said don't be afraid, everything okay. Everybody wait for that day. I think we should stay at home and sing a song.